สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีพี่น้อง เจอกันอยู่สวนคือเก่านะ แป้งลงมาเลี้ยงควายจ้า น้องชายเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นว่าเห็ดอยู่ในเฮือนนี่คือบ่เก็บ บ่เก็บเบาะ เพิ่นว่าฮะ เห็ดอยู่สวนเจ้าของคือบ่เก็บ ไปเก็บไปสังทางบงอื่น น้องชายเพิ่นว่าฮะ เดี๋ยวน้าแป้งสิพาไปเบิ่งอยู่ไสจ้า ไปเบิ่งกับน้าแป้งกันเลยนะจ้า เห็ดออกหมดละพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อน พี่น้องจ้า ไปเบิ่งเห็ดกับน้าแป้งนะจ้า เลี้ยว บ่เลี้ยวเนาะพี่น้อง ไปทางพี้ พี่น้องจับตาดูดีๆ เด้อ <laughs> พี่น้องจับตาดูดีๆ เด้อ เห็ดมันออกอยู่บงใด จับตาดูดีๆ ว่าเห็ดมันออกอยู่แถวไหน พี่น้องจ้า เห็ดมันออกอยู่แถวไหน <laughs> คุณยายจ้า เห็ดคุณยายออกอยู่แถวใดจ้าคุณยาย คุณยายประกายแก้วค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณยายประกายแก้ว <laughs> ป๊าด พี่น้อง เน่าถิ่มหมดละ โอ้ย ผู้ เป็นเชื้อละพี่น้องเอ้ย คุณยายหากเอาเชื้อมาใส่ปีกายนี่ เบิ่งผู้ เบิ่งผู้พี่น้อง ดอกบางอย่างยังแข็งแรงอยู่ได้ ยังบ่ได้โทรถามคุณยาย คุณยายสิเก็บอยู่บ่ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง แปนๆ หนึ่งพี่น้องจ้า ข้างทาง คุณยายเอาเชื้อใส่ปีที่แล้ว อันนี้ฮะ น้าแป้งเป็นคนเอาน้ำมันล้างเห็ดมาราดพี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้เน่าหมดแล้ว ไปเก็บแต่บงอื่น สวนเจ้าของก็บ่ได้เบิ่ง พี่น้องจ้า จักสิพาไปทางใด แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นหมดเลยมึงนี่ อันนี้ข้างทางเลยนี่พี่น้อง <laughs> คุณยายจ้า เบิ่งผู้พี่น้อง ใต้ต้นหมากม่อนได้นี่ <laughs> โอ้ย ใต้ต้นหม่อนนะคะเนี่ย มันยังไม่เว้นเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งซอยดูนี่ <laughs> คุณยายจ้า พิลึกแล้วว่าเบิ่งนี่ คุณตาหากะตัดหญ้าไปนี่ อ๋อ คุณตาก็ตั้งสิบ่เบิ่งให้ดอกอันนี้ เดี๋ยวถ้าโทรถามคุณยายเนาะพี่น้อง คุณยายเพิ่นสิให้เก็บอยู่บ่ อ๋อ พี่น้องจ้า น้าแป้งสิพาไปเบิ่ง แม่นหมดพี่น้องเออ ผู้ป๊าดติดตะ ผู้พี่น้อง พี่น้องจ้า ป๊าด เห็ดลักออกแล้วเด้อค่ะ คุณยายจ้า <laughs> โอ้ยเนาะ จนเฒ่าหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งผู้ ผู้ จนเป็นเชื้อแล้วก็ซ่างมันดอกเนาะ ไม่เสียดายหรอกค่ะ อยู่สวนคุณยาย เบิ่งผู้พี่น้อง แม่นหมด เห็ดปวกใหญ่นี่ แม่นหมดเลยพี่น้องจ๋า แม่นหมดเลยจ้า ตามมาเลย ตาม อันนี้ใต้ต้นมะม่วงพี่น้อง ผู้ เป็นเชื้อหมดละ โอ้ ติโต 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 แม่นหมดพี่น้องนี่ ป่าอันนี้ ป่าเห็ดบดได้พี่น้องนี่ ขอนเห็ดบดนี่แม่นหมดเลยนี่ แม่นหมดเลยจ้า เบิ่งผู้ พี่น้องจ้า เห็ดลักออกแล้ว ปีที่แล้วนะแปงมาเทเชื้ออยู่นี่ละพี่น้อง ป๊า <laughs> โอ้ย เบิ่งผู้ ป๊า ดอกแข็งเป๊กอยู่อันนี้พี่น้อง ดอกแข็งเป๊กอยู่เลย ป๊า อันนี้จนโหยหมดละ นี่พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้โหยละ อันนี้ยังแข็งอยู่ อ๋อ พี่น้องจ๋า พี่น้องและพี่น้อง พี่น้อง <laughs> โอ้ย ป่าเห็ดบดพี่น้อง อันนี้เป็นเชื้อละนี่ ป๊า ออกเป็นแถวเป็นแถวพี่น้องจ๋า ผู้ พุ้นนะ ดูกันยาวๆ ไปเลยพี่น้อง ป่าเห็ดบดนี่ ป่าเห็ดบดจ้า ป่าเห็ดบดจ้าพี่น้อง อันนั้นก็บ้านยายผู้ อันนู้นก็บ้านยายนะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ เชื้อพี่สังคือแข็งแรงแท้เนาะพี่น้อง ล้างแล้วก็เอามาใส่นี่ละเบ้อ น้าแปงหันล้างแล้วก็เอาน้ำมาเท เอาน้ำมาเท ปีหน้าบ่แม่นแห่งสิ อ๋อ พี่น้อง เบิ่งนี่ ปาด ปัด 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 พี่น้อง เบิ่งเห็ด เบิ่งดู เบิ่งเห็ดซอยน้าแปง เบิ่งดู ดอกบักใหญ่บักใหญ่ พิลึกพิลือเหรอวะ ปาดติโต พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า พูนข้างในพู้นอีก อ๋อ พู้ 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 พี่น้อง พู้ พู้ อ๋อ <laughs> จักสิเว้าคำใดแล้วเนาะพี่น้อง มีแต่อากับปูกับปลากับอ้อนนี่ละ อ๋อ อาอาปาปาอืออืออะอะ หมดคำสิเว้า ปู๊โต ซื้อพี่สังคือแข็งแรงแท้เนาะพี่น้อง หากันอันเอาใส่ปีที่แล้วนี่ ปัง ยุงกะยุง โอ้ย มาเลี้ยงควายอัน บ่าวเบียร์เพิ่นมา อ๋อ ผู้ บ่าวเบียร์เพิ่นมาเกี่ยวหญ้า เพิ่นว่าพี่สังคือปล่อยให้เห็ดอันเฒ่าแท้ เพิ่นว่า บ่เก็บบ่ เพิ่นว่า นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดปวกหมดเลยแถวนี้ค่ะ คุณยายเอ้ย กลับจากตลาดด่วน อ๋อ <laughs> อีกแล้วพี่น้อง จักสิว่าคำใด เบิ่งผู้ เบิ่งผู้ ปาดติโต คือขาใหญ่ขายาวแท้อันนี้ อ๋อ พี่น้อง เก็บอยู่บ่จ้า เก็บอยู่บ่จ้าพี่น้อง โอ้ โอ้ย ยุงกะกัด ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่เลาะนี่ละ เลาะป่าผักหวานคุณยายนี่ละ อยู่ต้นผักหวานกับอยู่อันป่าเห็ดบด อ๋อ <laughs> ป่าออกหลายอหลีเนาะนี่เนาะ ผู้ อ๋อ ออกหลายอหลีได้นี่ อ๋อ บ่ได้แม่นออกเล่นๆ ได้พี่น้อง โห มันหาเฒ่านำ บางอันก็กินได้อยู่ ยังบ่เห็นดอกจูมอยู่ ป๊าด ปลูกกะหญ้าคือปลูกเห็ดยังใหญ่แท้ <laughs> ป๊าด พี่น้อง เห็ดลักออกแล้วจ้า แม่นหมดนี่ฮะ โห พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เห็ดคุณยายคือลักออกอย่างใหญ่แท้ ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บนี่ อยู่สวนเจ้าของบ่ได้เลาะพี่น้องจ๋า อยู่สวนเจ้าของบ่ได้เลาะเลย ไปแต่ทางอื่นหมด พี่น้องเอ้ย จักสิว่าหยัง ผู้ อยู่ใต้ต้น อ๋อ อยู่ใต้ต้นผักหวานนะ แปลงเก็บนี่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ผู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ มันสมบูรณ์ อ๋อ อยู่อันป่าหญ้านี่หาเฒ่าหมดละ ป่าหญ้าเฒ่าหมดละพี่น้อง ผู้ เป็นสายไปอยู่ บ่ได้แม่นขี้ๆ เด้พี่น้อง บ่ได้แม่นน้อยๆ เด้นี่ฮะ ป๊า บ่ได้แม่นน้อยๆ เด้อจ้า อันนี้แห้งหนาว พี่น้องจ๋า โอ้ย ยุง ยุง อ๋อ เปิดขึ้นเบิ่งก่อนดูนี่ ป้า <laughs> เห็ดปวกได้พี่น้อง ออกจนสิฮอดทางย่าง ว้า คือคักแท้น้อบัดนี้ ทางย่างเก็บอันผักพี่น้อง ทางย่างเก็บผักลงไปนี่ เห็ดผัดออกอยู่นี่นี่ ป้า แม่นหมดเลยออกมงอันนี้นี่ ป่าอันนี้ยายนี่ พี่น้องจ๋า ผู้ ออกฮอดอยู่ในขอนเห็ดอันกระด้าง ออกฮอดอยู่ในขอนเห็ดบดพี่น้องจ๋า พี่สังคือหมานแท้ปีนี้ โอ้ย ยุงก็ยุง ยุงหลายแท้ๆ เห็ดออกยังไง เห็ดลักออกยังไง ออก ออก ออกพี่น้อง หมากกระทกลกก็หล่นเต็มอยู่ หมากกระทกลกพี่น้องนี่ หมากกระทกลก หมากอันนี้กอกเลื่อม หมากกอกเลื่อมที่ผ่ากินหั้นนะพี่น้อง ที่ผ่ากินในมันขาวๆหั้นนะ พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ เคยกินอยู่บ่ หมากกอกเลื่อม โห หล่นเกลื่อนอยู่ ต้นหมากกอกเลื่อมพี่น้องนี่ ดกดก โอ้ย ยุงกัดน้าแป้ง น้าแป้งออกแล้ว ป้า เดี๋ยวสิไปโทรถามยาย คุณยายสิให้เก็บอยู่บ่ หรือเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าเนาะพี่น้อง พี่น้องจ๋า โอ้ย คัน ยุง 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 โอ้ย คัน บ่แม่นออกอยู่หัวคันไดคุณยายบ่ ไปเบิ่งดู โอ้ย อ๋อ ถิ่มฮอดกะหม กะหมกะจักอยู่สิใดเด้อบัดนี้ ถิ่มกะหมละพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ถิ่มกะหมละ ถิ่มกะหมละ ยุงขอเกาก่อน น้าแป้งขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ยุง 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 ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ มะกล้วย